สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ครับข่าวครบประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
อยู่กับเราสองคนนะครับ ผมจามรกิจสวภาคครับ
ดิฉันเพ็ญพันธ์แหลมหลวงนะคะวันจันทร์อังคารพุธครับข่าวครบประเด็นสวมใส่ผ้าไทยนะคะเชิญชวนแล้วก็รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนคนไทยหันมาสวมใส่ผ้าไทยตามโครงการพริ้วนะคะความร่วมมือระหว่างอสมทและกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ครับผมนะฮะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ ผ้าไทยเนี่ยนะฮะก็บ่งบอกถึงความเป็นไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะฮะสวมใส่ผ้าไทยกันนะครับ ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับโครงการที่อยู่ด้านหลังเราครับ
ค่ะ
ผ้าไทยสวมใส่ได้จริง พลิ้วครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนสวมใส่ผ้าครามนะคะจากจังหวัดมุกดาหารค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูลายใกล้ๆเพราะว่าลายของผ้านี้มีความหมายนะคะ
อ่า ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าสูตรของคุณจามรเนี่ยนะคะเป็นลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะเป็นตัว
อืม
S นะคะซึ่งก็เป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษของพระองค์ท่านนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยชาวบ้านแล้วก็ชุมชนนะคะที่เป็น
ครับ
ผู้ที่พัฒนาผลิตผ้าเนี่ยค่ะก็มีการออกแบบลาย
ครับ
ลายอขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีกันออกมาต่างๆนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัว S นี้นะคะถ้าเกิดว่าตามแบบแพทเทิร์นแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบแถวแล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะคะก็สิบแถวเนี่ยก็จะแสดงนะคะถึง
อ่า
ความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ด้านล่างเป็นรูปหัวใจนะคะก็พยายามจะมัดมัดย้อมให้เป็นรูปหัวใจนะคะก็จะแสดงถึงเรื่องของความรักของพระองค์ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยซึ่งก็เช่นเดียวกันกับชุดของสุภาพสตรีนะคะของดิฉันก็เป็นลายเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะ
นี่ อืม ครับ อ่า
เป็นลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะ
ตัว S
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะแล้วมีรูปหัวใจนะฮะ
สวยงามเลยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะชุมชนที่ผลิตผ้าสวยๆมาให้เราได้สวมใส่กันนะคะ แบรนด์นี้นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแบรนด์กินริยานะคะอย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าจอเรามี คิว อาร์ Code ด้านหน้านะคะไปอุดหนุนชุมชนสินค้าไทยกันนะคะ อ่ะคุณผู้ชมดู คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอนะคะเดี๋ยวจะตัดกลับไปนี่นะคะก็ต้องขอบคุณแบรนด์กินริยาด้วยนะคะส่วน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือมุมซ้ายนะคะเป็น ซีพอร์ต ค่ะสินค้าชุมชนอีกหลากหลายสินค้าเลยให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกดูกันนะคะส่วนต่างหูสวยๆของเพนพันธ์นะคะเก๋มากน่ารักมากนะคะอยากจะเห็นจริงๆนะคะนี่นะคะแบรนด์นิ่มนวลคุณผู้ชมนี่นะคะนิ่มนวลนะคะเขาทำแบบเป็นแบบเป็นดอกไม้ไทยๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นเงินใช่ค่ะสวยมากก็เป็นสินค้าชุมชนของคนไทยเหมือนกันนะคะ
ครับ แม่ อ๋อ เออเข้ากับชุด ครับผม ครับผมอุดหนุนกันได้นะครับผมส่วน
ค่ะ